ทุกคนจะบอกว่าคลิปนี้นะคะ รัฐจะมาเล่าเรื่องมูเตลู ที่รัฐมูนะคะ มูอะไรแล้วดี มูอะไรแล้วปังนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เล่าให้ฟังเลยนะ คือรัฐอะเป็นเด็กน้อยที่เราเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกัน ตอนเด็กๆอะจะชอบแบบเปิดดูดวงตามนิตยสารใดๆ ซึ่งสมัยฉันคือนิตยสารไอไลท์จ้ะ ใครทันบ้าง ถ้าเกิดทันเราคือรุ่นเดียวกัน คอมเมนต์มาค่ะทุกคน
เออสมัยเด็กๆอะจะชอบอ่านมากเลยจากแบบนิตยสารไอไลท์เนาะถ้าเกิดเป็นนิตยสารวัยรุ่น แล้วก็อ่านจากแบบดวงรายวันรายปักษ์ตามหนังสือพิมพ์บ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตามแม่ไปทำผมที่ร้านเสริมสวยจะชอบไปเปิดนิตยสารแล้วก็ไปแบบหาอ่านเรื่องดวงดูนะคะ จะชอบมากเลยแต่ปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะจ๊ะ <laughs> เออซึ่งอันนี้มันเป็นแบบเราก็รู้สึกชอบ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่เราก็ชอบชอบทำอะไรพวกเนี้ยมาตลอดนะคะ
แล้วแบบพอโตขึ้นมาเนี่ยก็ชอบดูดวงนะคะ ก็มีแบบไปดูดวงบ้างนะคะ แล้วก็เปิดไพ่บ้างนะคะ เราต้องบอกว่าการที่รัฐก้าวเข้าสู่วงการมูเตลูอะมันเริ่มมาจากที่ว่าโควิด โควิด สิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า เลยจ้า พอแบบโควิดมันมาแล้วแบบเราได้ work from home มันทำให้เราไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องเดินทางไปไหน มีเวลาเยอะขึ้นจ้ะนะคะ ถามว่ามีเวลาเยอะขึ้นแล้วฉันทำอะไร ฉันก็มีเวลาเล่น YouTube นะคะ แบบดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่เขาสอนดูเรื่องเบอร์มือถือ
ศาสตร์ตัวเลข
ของเราแต่ละตัวว่าเบอร์แต่ละตัวเนี่ยเลขนี้ดีไม่ดียังไงนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นแค่ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเนาะ ซึ่งศาสตร์ดูแบบเบอร์มือถือจริงๆมันจะมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ คือพอไปดูเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไอ้เบอร์ที่เราใช้มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มันไม่โอเคเลยว่ะ รู้สึกแบบอยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันเป็นแบบเบอร์ที่ต้องบอกว่าแบบเออเราก็ต้องแบบเหนื่อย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 อยู่ตลอดอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จริง เออ มัน มันก็แบบจริงมากๆที่เราทำนู่นทำนี่ไม่ได้หยุดแล้วเราก็รู้สึกแบบเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่ให้ตัวเองพักด้วยนะ เพราะว่าพักเราจะรู้ รู้สึกแบบรู้สึกผิด เออ แล้วก็เราได้มาเปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเบอร์ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้พลิกแบบ อ่า หลัง หลังมือ หน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนพอเราเปลี่ยนมาเนี่ย เรารู้สึก enjoy กับวันหยุดมากขึ้น เราเหนื่อยน้อยลง แล้วก็ อ่า มีเวลาให้ตัวเอง มีพื้นที่ให้กับตัวเองมากขึ้น ที่จะกล้าหยุดกล้าพักโดยที่เราไม่รู้สึกผิดนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนเบอร์มา ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวก็ได้ หรืออาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ เพราะว่าเรามีการโตขึ้น ความคิดทัศนคติของเราก็เปลี่ยนไปตามประสบการณ์ชีวิตใดๆนะคะ ต้องบอกว่ารัฐเป็นคนฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่ง เราก็บูชาหลวงพ่อโสธรนะคะ ซึ่งเป็นพระประจำจังหวัดเนาะ ตอนนี้รัฐพักอยู่ที่กรุงเทพนะ คือแล้วก็บูชาท่านด้วยมีแบบนำองค์พระองค์เล็กๆเนี่ยค่ะมาบูชาที่ที่พักด้วยเนาะ แล้วก็แบบซื้อเป็นแบบหิ้งพระมาบูชาท่านไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นพระพระประจำจังหวัด
ท่วงคำขวัญประจำจังหวัดแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทยอ่างรือในป่าสมบูรณ์
ซึ่ง เรื่อง ที่เรารู้สึกว่า Amazing มากๆนะคะ คือเรื่องที่ว่า เอาเรื่องปัจจุบันที่เราจำได้แล้วกันเนาะ ก็คือในเคสอินเคสล่าสุดเลยก็คือ ตอนที่รัฐหางานนะคะ แล้วรัฐก็บอกท่านว่ารัฐอยากได้งานประมาณนี้ แต่ขอ ภายในตุลาคมได้ไหม เออ ถ้าได้เนี่ย รัฐจะสวดมนต์ ไปตลอดชีวิตเลย เออ แต่ใดๆก็ตามนะคะ รัฐมาได้งานที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆเนี่ย ตอนเดือนพฤศจิกาทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ เออ พีคอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งงานปัจจุบันที่ได้เนี่ย มันค่อนข้างตรง กับที่รัฐบอกท่านไปเลยนะคะ
แล้วก็ตอนที่รัฐสัมภาษณ์กับที่ล่าสุดอะรัฐก่อนสัมภาษณ์แล้วก็บอกท่านว่าเออถ้าที่เนี้ยมันเป็นที่ที่ใช่ ขอให้มันมันสัมภาษณ์มันผ่านแล้วมันได้ ซึ่งวันนั้นวันที่สัมภาษณ์อย่างที่รัฐเล่าไปในคลิปเบญจเพสนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ที่สมุมนะคะ ให้ทุกคนแบบไปกดย้อนหลังดูได้ คือเหมือนแบบวันที่สัมภาษณ์อะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย energy เราอะมันมาจากไหนไม่รู้มันมันตื่นเต้นไหมตื่นเต้น แต่ว่าเรา present ตัวเองได้ดีมากนะคะ แล้วก็มันเป็นการคุยกับพี่ๆเขาแบบ enjoy มากแล้วสุดท้ายก็ได้งานนะคะ
ซึ่งอากงเห้งเจียต้องบอกว่ารัฐอะไป อ่าไปไหว้นะคะ ตามตามมูเตโวนะคะ เพราะว่ารัฐติดตามอยู่แล้วก็ชอบดูช่องนี้มากๆทุกคนนะคะ แล้วก็ ครั้งแรกที่เราไปเนี่ย เออแล้วก็ให้เปิ้ลขับรถพาไปเนาะ ซึ่งกว่าจะไปได้เนี่ยรัฐก็บอกทางหลงนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่ไปไหว้อะคือ เราก็ไปไหว้ด้วยความตั้งใจ แต่ว่าไม่ได้ศึกษาประวัติท่านนู่นนั่นนี่ ไม่รู้ว่าท่านเป็นองค์ไหนอะไรยังไง ไหว้กลับมาเสร็จ ก็รู้สึกดี แต่ว่าเราก็ลืมอะไรไป แล้วก็ได้มีการไปดูดวงกับหมอดูท่านหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย รัฐอะ ควรที่จะบูชาเทพที่เกี่ยวกับสายลมอะไรอย่างนี้ไว้ เพื่อที่จะเกื้อหนุนกับตัวเรา อาจจะเป็นหนุมานหรือว่าเป็นแบบ องค์แบบเห้งเจียก็ได้อะไรอย่างนี้ พอหลังดูดวงเสร็จ เราก็เลยไปรีเสิร์ชเลยว่าแบบ เออ ถ้าเป็นหนุมานมีวัดไหนที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แบบไปเจอว่าแบบเป็นวัดแบบ อ่า ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ เป็นที่ลพบุรีอะไรอย่างเงี้ย แล้วรัฐอะเป็นคนที่ขี้เกียจเดินทางมากๆ เราก็เลยแบบ มันไม่มีใกล้ๆบ้างเลยเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยอ่ะลองลอง research ว่า ถ้าเป็นเป็นอากง เห้งเจียเนี่ยก็คือมีที่ไหนบ้างใกล้ๆ คือมันก็มีหลายที่เนาะ ซึ่ง มันก็ขึ้นมาว่าเฮ้ย ศาลเจ้าที่เราเคยไปอะ ศาลเจ้าอากงเห้งเจียที่สวนผักอะ มันก็คือท่าน เออ แต่ว่าครั้งแรกที่เราไปอะเราไม่รู้ เออ แล้วก็เอ้า บุญมีแต่กำบังจ้านะคะ แล้วก็ วันนั้นก็เลยเหมือนแบบ ยกมือไหว้ท่านว่า เออ ถ้าถ้าลูกอ่ะมีบุญสัมพันธ์กับอากงเนี่ย ขอให้วันรุ่งขึ้นอ่ะ ลูกได้แบบไปหาไปบูชาอากงอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ พอวันรุ่งขึ้น ตอนแรกอ่ะรัฐคิดไว้แล้วว่า เราจะให้เปิ้ลพาไปอีกเว้ย แต่ว่าสรุปว่านางอ่ะออกเวรมาแล้วนางแบบนางล้านางเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่อยากพาไป แล้วก็แบบ ยังไงดีวะยังไงดีวะ เพราะว่าโดยปกติอ่ะเป็นคนขี้เกียจถ้าจะต้องแบบ ไปไปไหน เองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่มีโควิดมานะคะ แล้วก็แบบ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปึ้งสรุปอีนี่คือจอง Grab จ้า แบบให้ Grab ขับรถไปให้ เออซึ่งโดยปกติจะไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าวันนั้นน่ะก็คือ นั่ง Grab ไปไหว้อากงที่ศาลเจ้าแล้วก็ บูชาเป็นผ้ายันอากงมานะคะ แล้วก็มาใส่ที่เคสโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลาเลยเนาะ ซึ่งสำหรับอากงอ่ะคือ ตามที่แบบ ใดๆที่รับรู้มานะคะ ก็คือถ้าเกิดขอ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 เรื่องเงินเรื่องงานจากท่านเนี่ย ถ้าถ้าเกิดท่านให้ ก็คือเราต้องเหนื่อยหน่อย ซึ่งอันเนี้ยรัฐสัมผัสได้ว่า เออ ช่วงเวลาที่แบบอยู่ใน period ตอนนี้มันยังอยู่ใน period ที่ขอท่านนะคะ มันมีช่วงช่วงหนึ่งช่วง เดือนกุมภาทั้งเดือนเลยแบบ งานงานเข้ามาแบบมหาโหดมากอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ อืมโอเค ถ้าเกิดขอพรอากงก็ ต้องเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ถัดไปนะคะ คือนอกจากที่รัฐ บูชาหลวงพ่อโสธรแล้วก็อากงแล้วนะคะ และมีบูชาพระพิฆเนศแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่รัฐบูชาแต่ละองค์อะ เรารู้สึกว่ารัฐอยากจะซื้อเป็นหิ้งอะไรอย่างเงี้ยมาให้ให้ท่านเนาะ แล้วก็เลยแบบ ไปรีเช็คกับ หมอดูอีกว่า เออ แต่ละองค์เนี่ย ท่าน happy ให้บูชาแบบไหน เออ ท่านอยากอยู่ อยู่ตรงแบบ อ่า ตรงมุมไหน ตรงจุดไหนอะไรเงี้ย เราจะได้แบบบูชาให้ถูกทำให้ถูกนะคะ แล้วก็ สรุปก็คือรัฐบูชาเป็นซื้อเป็นหิ้งพระเล็กๆ แต่ว่ามีเป็นหลายๆชั้นนะคะ แล้วก็วางเป็นพระหลวงพ่อโสธรตรงกลาง แล้วก็มีเป็นพระพิฆเนศแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หมอดูอะ ทักรัฐว่า เออ รัฐเนี่ยมีเป็นพระแม่อุมาเนี่ยมาดูแลด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไร หรือว่าอยากขออะไร ช่วงก่อนนอนเนี่ย ลองคุยกับท่านดูสิ ซึ่งรัฐก็ so amazing มากนะคะ ก็คือตอนที่เราดูดวงเสร็จอะเราก็ไม่ได้เชื่อเนาะ เออ แล้วก็ เราก็มาคุยกับท่านมาขอกับท่านอะช่วงประมาณแบบ week week ที่ผ่านมาเลยคือ ด้วยความที่รัฐทำงานประจำเป็นเซลล์ นะคะ หนึ่งคือ เราต้องทำยอดขาย สองคือเราต้องหาลูกค้า ที่มาเป็น partner กับเราเนาะ รัฐ คืนแรก เออ สวดมนต์เสร็จ ก่อนนอนแล้วก็คุย แล้วก็ขอว่าพรุ่งนี้เนี่ย ลูกขอยอดหมื่นหนึ่งได้ไหม แล้ววันต่อมา เออ ก็ ก็คือได้หนึ่งหมื่นนั้นมานะคะ ซึ่งมันก็แบบ อืม ในใจก็คือคิดว่าแบบ เออ ใช่ไหมวะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถัดไป แล้วก็ขออีก ขอว่าแบบ เออ ลูกอยากได้ลูกค้าที่มาเป็น partner เนี่ย วันพรุ่งนี้หนึ่งคน ขอมีอะไร ขอคนนึง นะคะ แล้วก็ ซึ่งวันต่อมามันก็ได้นะ แล้วมันมีความ Amazing ที่ว่าโดยปกติอะถ้าเราติดต่อลูกค้าไปเนาะ สักประมาณ สิบคนอะ มันจะได้สักประมาณสองคนหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันนั้นที่เราติดต่อไปอะเราติดต่อลูกค้าไปแค่แบบเจ้าเดียว แล้วคือเขาก็ตกลงเป็นลูกค้าเป็น partner กับรัฐเลย ซึ่งเราก็แบบโอ้ so amazing มากจ้ะ อืมนะคะ ประมาณนี้เนาะที่ รัฐอยากมาเล่ามา sharing ให้กับทุกคนฟังนะคะ สุดท้ายนะคะทุกคนคือรัฐมองว่าในเรื่องของการมูเตลูไม่ว่าจะเป็นพระองค์ไหน เป็นเทพองค์ไหนเนี่ย เราทำได้นะคะ ไม่ผิดเนาะ แต่ว่าในการที่เราจะมูเตลูแล้วเนี่ย คือหนึ่งสิ่งเลยคือ มูแล้ว เราก็ต้องลงมือทำงานด้วยนะคะ ถ้าเกิดมูอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรอะไรเลยอะ และเชื่อว่ามันจะไม่เกิดอะไรเลยนะทุกคนนะคะ เพราะว่า เรามองว่าการมูเตลูอะมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ มันช่วยส่งเสริม ให้กำลังใจเราเนาะในการทำงาน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็คือเราก็ต้องลงมือทำงานด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตามคลิป YouTube ถัดๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย